ทั่วโลกต่างจับตาการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก มหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งมวลมนุษยชาติ แต่ทัพนักกีฬาไทยกำลังเผชิญปัญหาความร้อน เพราะที่บ้านพักนักกีฬาเขาไม่ติดแอร์ให้ อุตส่าห์ไปแข่งถึงยุโรป แต่ยังเจอปัญหาอากาศร้อนได้ยังไง Khaosod Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มต้นอย่างเป็นทางการไปแล้วสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โดยคอนเซปต์หลักที่เจ้าภาพตั้งไว้คือเป็นการแข่งขันกีฬาที่รักโลก เป้าหมายคือจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้น้อยกว่าโอลิมปิกเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่ลอนดอนให้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยโซนบ้านพักนักกีฬาจะเน้นรีโนเวทอาคารที่มีอยู่แล้ว แทนที่จะสร้างใหม่เพื่อลดคาร์บอนไดออกไซด์จากปูนซีเมนต์ที่ใช้ก่อสร้างอาคารทัพนักกีฬาจากทั่วโลกต่างทยอยเข้าบ้านพักนักกีฬากันแล้ว แต่ได้เผชิญปัญหา เพราะว่าห้องนอนนั้นไม่มีแอร์หรือเครื่องปรับอากาศให้ และอากาศที่ปารีสในตอนนี้ก็เริ่มที่จะร้อนขึ้น นักกีฬาเลยกังวลว่าอาจเกิดความไม่สะดวกสบาย อย่างทิพย์อรวรรณภารนัง นักเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยได้โพสต์ขณะนั่งรถบัสว่านั่งกัน ห้า คนร้อนขนาดนี้ ถ้านั่งเต็มทั้งคันรถ คงแย่งอากาศกันหายใจ ต้องมีคนเป็นลมก่อนจะถึงที่หมายมีหน่วยงานไหนจะเข้ามาช่วยเหลือได้บ้าง รถแอร์ร้อนมาก นั่งไปซ้อม สี่สิบห้า นาที ยมนะ ยมมาบาลถามหาเลย เรื่องนี้ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา เพราะเขาก็มองว่านักกีฬาควรได้รับความสะดวกสบายมากกว่าความทรมาน การรักโลกก็สามารถทำได้หลายวิธีเช่นกัน และการเปิดแอร์อาจไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรขนาดนั้น เรื่องนี้ถึงหูดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพบว่าห้องพักนักกีฬาไม่มีแอร์แต่มีพัดลมให้บางส่วน และก็มีระบบน้ำช่วยระบายความร้อนมาทำงานคู่กับพัดลม ส่วนแอร์แบบเคลื่อนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปใช้ในหมู่บ้านนักกีฬาได้ กกท.เตรียมที่จะนำพัดลมเข้าไปช่วยเพิ่มเติมให้กับนักกีฬาไทย เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยหมู่บ้านนักกีฬาแห่งนี้รองรับนักกีฬาได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย คนค่ะ ประกอบไปด้วยอาคาร แปดสิบสอง หลัง ห้องพักกว่า เจ็ดพันสองร้อย ห้อง ห่างจากสนามสตาร์ดเดอฟองไม่ถึง ห้า นาที แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ อย่างเช่นสนามซ้อมกีฬาหลากหลายชนิด ห้องอาหารขนาดใหญ่รวมทั้งคลินิกด้วยค่ะ Khaosod Recap สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Khaosod ผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ